ไม้ผู้หญิงคนแรกเป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นช่อแรกนะครับผมที่เคยให้ไม่เคยให้ใครมาก่อนก็ได้สั่งซื้อให้เขาไปซื้อช่วงนั้นเป็นช่วงอ่าในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคตเนาะเขาก็ไม่เปิดร้านทั้งประเทศเลยก็ให้เขาไปเดินทางก็ก็ให้เขาไปเดินตามหาร้านไปเดินทางทั้งวันเลยได้มาหนึ่งร้านครับผมเขาก็ทำให้แล้วเน้นเป็นกุหลาบสีแดงแล้วกุหลาบสีแดงช่วงนั้นก็ไม่มีเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ประเทศปิดทั้งประเทศ
ลาแล้วขอขอถามว่าทำไมถึงเลือกกุหลาบสีแดง
ก็เลยไป เพราะว่าความรักความรักมันเปรียบเหมือนกุหลาบดอกกุหลาบแปลว่าความรักความรักที่สดสดรักยืนยาวนะฮะรักตลอดไปและตลอดกาลครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็ปีนี้ก็ดอกกุหลาบแดงเหมือนเดิมแต่ช่อใหญ่ขึ้นมากกว่าเก่านะฮะโดยคุณแม่ปอบริการให้
ขอบคุณนะคะ
จากมุกดาหารเลยเพราะว่าแถวนี้ไม่มีต้องการดอกที่ใหญ่ที่สุดที่เขาทำได้นะฮะโอเคครับ
ขอบคุณ ขอบคุณแม่ปอค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับผม
แล้วก็วันนี้แพรวพราวก็มีช่อดอกกุหลาบให้คุณพ่อเหมือนกันนะคะ
โอ้ได้น้ำขออีกต้นนี่
โอ้ย อย่าให้มันเหียเด้อโนด
ใครอยู่ของเฮาใหญ่กว่า
ช่อนี้ก็เป็นวันพิเศษนะคะ วันแห่งความรักนะคะ ที่มอบให้กับผู้ชายที่รักที่สุด แล้วก็คิดว่าเราตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตคู่กับเขานะคะ มองอะไรกันสิให้นะคะ ก็ในชีวิตที่แพรวพราวได้ผ่านมาตั้งแต่สามสิบปีเนาะสามสิบกว่าปีที่ผ่านมานะคะ บอกเลยว่าเราเห็นอะไรมาเยอะแยะมากมาย แล้วก็ไม่คิดว่าเด็กคนนี้นะคะ ผู้ชายคนนี้ที่ห่างกับเรามาตั้งหนึ่งรอบนะคะสิบสองปี เขามีความรักและความจริงใจให้กับเรานะคะ โดยที่เขาบ่คิดแต่ว่าเขาจะพอรักแท้บอซึ่งที่ผ่านมาคือเราไม่เคยเจอความรักที่จริงใจสักทีนะคะ แต่เด็กคนนี้เขาก็พิสูจน์ให้เราเห็นว่าเขารักเราจริงๆ และเขาทำเพื่อเราได้ จนวันนี้เขาเป็นพ่อของลูกของเราแล้วนะคะ เป็นพ่อของน้องนาริตะ อยากบอกว่าแม่รักพ่อที่สุดนะ
รักเหมือนกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่สู้มาด้วยกันนะครับผมซึ่งซึ่งผ่านอะไรมาเยอะมากนะครับผมไม่ว่าจะมรสุมต่างๆเนาะซึ่งในขณะที่เราเปิดตัวมาเราก็แสดงให้เห็นว่าเราผ่านมันมาได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็ในเรื่องของแฟนคลับก็ยังเหนียวแน่นขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ
อ่ะ จะกี่โมกจะกี่ตาเด้อบัดที่นี่ทิชชู่นะเอามาให้ข่อยแน่เป็นหยังเดียวนี้
ครับ
พักกันฟินอยู่หันละ เออ กี่โมกน้อยย้ำยางอยู่บัดที่นี่
ก็ขอบคุณ ขอบพระคุณแฟนคลับนะครับที่ให้ความเมตตาเสมอมานะครับผมไม่ว่าจะเราจะมีครอบครัวแล้วหรือว่าจะมีคนน้อยขึ้นมาแฟนคลับยิ่งมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งมันหมายถึงว่าแฟนคลับติดตามที่ผลงานของพวกเรานะฮะติดตามที่ สิ่งที่เราสร้างสรรค์แล้วก็ นำเสนอพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงนะฮะ
ใช่นะคะก็ ขอบคุณพี่น้องที่ยังให้ความฮักและการสนับสนุนโดยดีเสมอมานะคะถึงแม้ว่า เขาจะมีลูกหนึ่งแล้วแต่ว่าพี่น้องก็ยังบ่ปล่อยมือนะคะก็ยังให้กำลังใจและก็พร้อมที่จะ อยู่เคียงข้างพวกเขาเสมอนะคะขอบกราบขอบพระคุณด้วยใจจริงนะคะ
และ แล้วเราก็มีของขวัญปีใหม่ให้แฟนคลับอีกเนาะปีหน้าแล้วกันช่วงมกรา
นะคะช่วงนี้โควิดเนาะ โอเคนะคะแล้วก็ขอฝากอีกหนึ่งบทเพลงที่รักทุกคนทุกท่านค่ะ จากกันจึงรู้ความจริง ไม่มีแล้วใคร ที่จะรักฉันและจริงใจ ที่ตัวเธอได้เลยคงไม่มี กลับมาเพื่อทวงคำสัญญา จากคนคนหนึ่งซึ่งเคยรักกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมากับฉัน เธอไม่มีวันทอดทิ้งให้ฉัน เดียวดาย อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอที่สุด อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักเธอที่สุด รักเธอไม่มีวันหยุด รู้จักเสมอ ใจ อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักรักเธอ แต่ตอนนี้
วิ่งกี่บาทครับ
รู้ไหมว่าฉันต้องการ
สุขสันต์วันแห่งความรักนะครับผมขอให้คนที่รับชมอยู่ตอนนี้สมหวังความรัก
ที่ฉันเคยทำให้เธอช้ำใจ ขอโทษฉันนะเธอยังไม่ สายเกินไป
โปรดอภัยให้กัน กลับมาเพื่อทวงคำสัญญา จากคนคนหนึ่งซึ่งเคยรักกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมากับฉัน เธอไม่มีวันทอดทิ้งให้ฉัน เดียวดาย อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอที่สุด อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักเธอที่สุด รักเธอไม่มีวันหยุด พูดจากสำนึกใน ใจ อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักยังรักเธอ แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน รู้หรือไม่ว่าฉันต้องการ หากต้องขาดเธอไปฉันไม่เหลือใครอีกแล้ว เฝ้ารอจนป่านนี้ยังไม่มีเลยวี่แวว หรือว่าเธอมีใครแล้วจึงไม่ห่วง ไม่เหลือเยื่อใยอีกแล้ว อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอที่สุด อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักเธอที่สุด รักเธอไม่มีวันหยุด พูดจากสำนึกใน ใจ อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักยังรักเธอแต่ตอนนี้เธออยู่ไหน รู้หรือไม่ว่าฉันต้องการ ตอนนี้เธออยู่ไหน รู้หรือไม่ว่าฉัน นั้นรัก
ลิสติกแก้วพิพัฒน์
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตนะคะ ถ่ายรูปนะคะช่อดอกไม้